สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับช่วงใหม่ของเราที่ช่วงครั้งที่แล้วใหม่นะครับช่วงนี้ก็ยังถือว่าใหม่อยู่แหละนะครับผมกับ Vanguard Analyze นั่นเองนะครับนะในวันนี้ครับกลับมากับเรียกได้ว่า clan หนึ่งที่นานๆชาติหนึ่งของออกทีนะครับแล้วก็เอาเรียกว่าทั้ง clan ก็น่าจะมีอยู่สองสายอะนะครับนะนั่นคือ clan นุบะธรรมะนั่นเองนะครับโดยวันนี้ที่เอามาให้ดูกันก็จะเรียกได้ว่าเป็นสองสายนะครับไม่เป็นเพียงสองสายแล้วกันที่ออกมาในชุดนี้นะครับ สายแรกเนี่ยนะครับต้องบอกว่า เป็นสายที่ออกมาตอนภาค G ที่ถือว่าเล่นได้นะนะครับนะเพราะว่ายังณปัจจุบันยังมีของออกก็คือสาย After Image กับอีกสายหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายที่ มีชื่อเสียงในตอนนี้เลยและหลายๆคนเนี่ยรอที่จะเล่นชุดนี้แล้วก็เรียกได้ว่าพอออกมาปุ๊บเล่นกันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งเลยกับสาย Dominate นั่นเองหรืออ่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือสาย อ่าบงการกับสายภาพติดตานั่นเองนะครับนะทั้งสองสายครับเป็นสายที่เรียกได้ว่าเป็นสายของนุบัตธรรมะเลยที่มีของออกณปัจจุบันเพราะสายก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตามนุบัตธรรมะของมันออกน้อยมากๆไม่ว่าจะเป็นสาย Legion หรืออะไรเงี้ยของมันข้ามยุคกันพอสมควรนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทั้งสองสายเนี้ยมีอะไรข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างครับผมข้อดีข้อแรกครับขอยกมากับสายภาพติดตาก่อนแล้วกันขอเรียกเป็นภาษาไทยนะครับยิงมือเออภาพติดตาบอกผมยิงมือได้ครับผมนะเนื่องด้วย skill ของตัวอ่า ฐานเองนะครับมี skill ในการที่ฝั่งอ่า stride ทับปุ๊บ counter blast หนึ่งเอา rear ฝั่งข้ามบายบายแล้วก็สามารถยิงมือฝั่งข้ามได้ใบหนึ่งหรือว่าตัวที่ stride จริงๆไม่ค่อยอยากนับตัวที่ stride เท่าไหร่เพราะว่าอ่า stride มันสามารถเอาไปใส่กับสายอะไรก็ได้แหละนะครับแต่ว่ายังถือว่ามีความสามารถในการยิงมืออยู่ดีทำให้เป็นความสามารถหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่ากลัวกับการตัดมือแล้วก็แทบไม่มี clan ไหนอ่ะที่จะทำอย่างนี้ได้เลยจริงๆมี Oracle ที่แค่นิดเดียวแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับนะแต่ว่าถือว่า After Image เนี่ยเอาข้อนี้มาสู้ได้ดีมากนะครับสาย Dominate ครับบอกตัวเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับผมนะตัวเองกดดันบอร์ดเขาได้นะครับถามว่าทำไมสาย Dominate บอกว่าตัวเองกดดันบอร์ดเขาได้เพราะว่าถ้าเขาจะลงสุ่มสี่สุ่มห้ามาจะโดน skill ที่ชื่อว่าชี้ให้หรือว่าบงการนั่นเองทำการทำให้เขาโดนตีนะครับผมนะทำให้แบบกดดันว่าเฮ้ยลงมาดิลงมาปุ๊บถ้าพลังไอ้นี่พอๆกันปุ๊บสามารถโดนตีได้เลยนะอะไรเงี้ย Dominate เนี่ยเป็นสายหนึ่งที่เอามากดดันนะครับนะแบบว่าก็ต้องคิดหน้าคิดหลังเนาะว่าเวลาเราไปเล่นกับนุบัตธรรมะว่าจะเจออะไรนะครับอ่ะต่อมากับสายภาพติดตาครับผมนะมีการจำกัดมือของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง สายภาพติดตาเนี่ยต้องบอกว่า มีความสามารถเนี้ยที่เป็นเอกลักษณ์หรือเด่นในด้านนี้เลยนะครับเพราะว่าในส่วนของ skill ไม่ว่าจะ keyword หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะอ่า skill ส่วนใหญ่อะมันจะเน้นไปในทางบายมือเขานะครับทำให้จำนวนมือเขาอะน้อยลงนะครับจนไม่สามารถการ์ดเราได้นั่นเองยิ่งตัว จี อาร์ นะครับที่ออกมาของสายมันโดยเฉพาะเนี่ยอ่าทำให้มือเขาเหลือสี่ใบได้ด้วยนั่นเองแต่ถ้าไปเล่นรวมกับตัวฐานเนี่ยนะครับจริงๆ จี อาร์ มันใส่ได้ทั้งสายแต่ถ้าไปเล่นรวมกับฐานของมันเนี่ยทำให้ อ่ายิงมือเกาะอ่าตัดเหลือสี่ใบปุ๊บแถมยังยิงมือได้หนึ่งมือเหลือสามเนี่ยแค่ พี จี กับการ์ดที่เหลืออีกหนึ่งใบไม่น่าพอกับการ ต่อสู้นะครับทำให้ After Image มีข้อดีข้อนี้ครับนะสำหรับต่อมาสาย Dominate ครับผมนะสาย Dominate บอกเราทำรอบในการโจมตีได้เออเอาสินะครับนะในการทำรอบการโจมตีอย่างเช่นบงการเนี่ยนะครับนะเพราะว่ามาสั่งควบคุมเขาตีอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรอบในการโจมตีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการจะโดนตีแน่ๆเอาง่ายๆครับถ้าชัวร์ๆเลยนะครับนะถ้าแบบเรามีแค่ van ตัวเดียวเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ตีเขาได้ถึงสามครั้งโดยที่เรามีแค่ van ตัวเดียวเพราะว่าอ่าตั้งแต่เข้าต้นอ่า ride phase ปุ๊บเราชุบเข้ามานะครับ stride ทับเราก็สามารถสั่งตอนนั้นชิไฮได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการ stride text ของตัว stride ก็ดีก็สั่งให้ชิไฮอีกรอบก็ได้นะครับมันทำให้ตีได้ค่อนข้างหลายรอบเลยและยิ่งตัวมูจินลอดเองเนี่ยโอ้โหเรียกว่าตีถี่มากๆเลยถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเต็มสนามเนี่ยรับรองครับว่าโดนอย่างน้อยๆก็ห้าทีแล้วแหละนะครับถ้าฝั่งข้ามมีห้า dam มีเต็มสนาม โดนตัวเองไปห้าทีไม่พอโดนเราสักสามทีแล้วถ้าเราได้ stand trigger ขึ้นมาเนี่ยก็ แปดเก้า ทีได้พอสมควรเหมือนกันนะครับโอเคฝั่ง After Image ยังเอาข้อหนึ่งมาสู้ครับผมฝั่ง After Image บอกว่าตัวเองสามารถยก rear guard ขึ้นมือได้นะครับนะด้วย skill After Image เองนะครับถ้ามีมือไม่ถึงเจ็ดเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามมีการ์ดจาก Bind Zone นะครับอ่าขึ้นมือตัวเองนะครับ After Image สามารถยกตัวที่มี skill ตัวที่ตัวที่มี skill After Image เนี่ยขึ้นมือได้สำหรับตัว deck มันนะครับเท่ากับว่าเราจะมีมือเรื่อยๆอยู่ที่เจ็ดใบเรื่อยๆเราก็สามารถปูไปตีได้ก่อนถ้ามันดีดกลับขึ้นมือเราก็ดีดตามขึ้นมานั่นเองนะครับแต่สำหรับสาย Dominate ก็ยังบอกตัวเองก็ยังมีข้อดีเหมือนกันนะครับนะ Dominate บอกว่าตัวเองพังสนามได้นะครับพังสนามได้กับ จี อาร์ ที่เป็น stride ตัวใหม่เนาะเรียกว่าเอา van เนี่ยตีอใส่ rear ไปเลยนะครับนะแล้วก็จริงๆเนี่ย มันก็ยังมี skill ในการพังอย่างตัวที่เป็นตัวชิไฮเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่บอกว่าตีเสร็จปุ๊บก็ retire ตัวนั้นทิ้งเลยก็ถือว่าเอามาพังได้เช่นกันนะถือว่า Dominate เนี่ยก็พังสนามเขาได้ดีพอสมควรในตั้งแต่ประมาณบล็อกสิบสองออกมานะครับและข้อสุดท้ายครับนะฝั่ง After Image หมดแล้วแต่ฝั่ง Dominate มีข้อหนึ่งครับฝั่ง Dominate นะครับมีตัวที่เพิ่มมือตัวเองได้ครับผมนะมันจะค่อนข้างขัดแย้งกับฝั่งของ After Image นิดนึงของของ Dominate นะไอ้ข้อนี้ว่าเพิ่มมือตัวเองได้เพราะฝั่ง After Image มันต้องมีมือจำกัดพอสมควรที่จะทำ combo มันแต่ว่าฝั่ง Dominate เนี่ยมันบอกไม่ต้องนี่เราก็มีมือไว้กาดเยอะๆแล้วก็เอาของเขาอ่ะไปตีเขาเองก็คือเอาพวกเขาทำร้ายพวกเขาเองนะครับมันเลยทำให้มีข้อเสียต่อมาครับผมนะข้อเสียต่อมาของทั้งสองสายเลยนะที่เรานำมานะครับสาย After Image ก่อนนะครับผมนะบอกอันแรกเลยครับคือการควบคุมครับ After Image เป็น deck ที่ควบคุมได้ยากถามว่าทำไมถึงบอกว่าควบคุมได้ยากเพราะว่าในการเล่นจริงๆอ่ะ After Image ต้องควบคุมมือให้ได้เจ็ดใบตลอดเวลานั่นแหละมันเป็นวิธีการคิดที่ว่าเราต้องทำยังไงให้มือมันเจ็ดใบตลอดเวลาแล้วเราจะทำให้มือหนาก็ไม่ได้เวลาโดนแบบตุ้มตามลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำให้มันควบคุมได้ไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับนะ อ่าแล้วก็ต่อมาอันนี้ขอเป็นทีละสายเลยเนาะนะครับของสาย After Image เช่นกันก็คือมือน้อยครับอย่างที่บอกว่ามันมีแค่เจ็ดใบเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าโดนลูกใหญ่ๆมันไม่ค่อยเพียงพอกับความต้องการในการเล่นเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายของฝั่ง After Image ครับคือค่อนข้างหาตัวหงาย dam ได้ยากจริงๆและแต่ละ skill เนี่ยคือแดก dam ทุกตัวนะครับพอมันแดก dam หนักๆปุ๊บมันก็ค่อนข้างหาตัวหงาย dam ได้น้อยนะครับต่อมาเป็นข้อเสียของฝั่ง Dominate กันบ้างนะครับ Dominate บอกว่าต้องอ่าต้องควบคุมการเล่นตลอดเวลาซึ่ง แน่นอนครับ เราไม่สามารถชุบซีซัวได้ถ้าชุบมาปุ๊บมันมี skill เมื่อลงหรืออะไรอย่างเงี้ยของ Dominate ค่อนข้างเป็นเรื่องเราต้องควบคุมการเล่นตลอดเวลาคือเราต้องเช็คว่าตัวไหนลงได้ลงไม่ได้นะครับรวมไปถึงตัวที่เป็นตัวเก่าๆอย่างที่มี skill ขุนนางหรือ skill หลอดนั่นเองถ้าลงมาปุ๊บนะครับแล้วเราชี้ไฮไปปุ๊บมันจะไม่สามารถโจมตีได้เพราะว่าเราถือว่าเป็น vanguard ให้เขาไอ้นั่นถือเป็น rear guard ของเราละปุ๊บมันก็จะติดหลอดมันก็ไม่สามารถโจมตีได้แต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีตัวที่ ทำให้เป็น clan เดียว nation เดียวกันแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่า ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วเราเกิดไปชุบซีซัวอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการเล่นค่อนข้างสูงนะครับนะก็เลยทำให้ต้องแบบมีสติกับการเล่นตลอดต้องควบคุมเกมได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมอของ After Image เลยจะมีปัญหาหนักๆกับพวก skill resist ถ้ายิ่ง deck ไหนแจก skill resist ได้หนักเท่าไหร่ After อ่า Dominate นะครับหรือชี้ไฮเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าจะสั่งตีไม่ได้เองนะครับแล้วก็จะกลายเป็น deck ตีโง่ๆธรรมดาเลยเพราะ skill หลักๆของ Dominate จะอยู่กับการควบคุมเขาให้มาตีนั่นเองนะครับโอเคก็จบไปแล้วผมกับข้อดีข้อเสียของทั้งสองสายนี้นะครับจริงๆข้อดีข้อเสียของทั้งสองสายเนี้ยมันคือปัญหาของเรื่องลูกเล่นทั้งคู่นะครับเพราะว่าฝั่ง After Image ก็ดีจะเป็นปัญหาว่าเออมันอยู่ที่ keyword ของมันอย่าง After Image เองอ่ะทำให้มันมือมันน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ก็ด้วยความเก่งของมันก็พอจะมี อ่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าพอจะมีเลยเรียกว่ามันแบบมันมีข้อดีของมันอยู่แล้วแต่ว่า มันมาพร้อมกับการควบคุมที่ยากแล้วก็ Dominate เองก็ อาศัยการเล่นที่ง่ายกว่าเยอะเลยแหละพออาศัยการเล่นที่ง่ายกว่าปุ๊บก็จะต้องมีปัญหาในการรอบคอบถ้าเราไม่รอบคอบกับการเล่นสาย Dominate เมื่อไหร่ก็ มันก็จะเป็นปัญหาในการเล่นในการ เล่นกับคนอื่นทันทีนะครับนะทั้งสองสายมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับคลิปของเราทำให้รู้ว่าแต่ละสายนั้นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงเราไม่ได้จะชี้นำว่าอะไรเก่งกว่าอะไรนะครับเพราะเราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้กันสำหรับ Deck Analyze วันนี้นะครับ Vanguard Analyze วันนี้ยังไงก็ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าครับผมนะเดี๋ยวก็ ในคลิปแรกอาจจะทำโพลไม่ทันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ก่อนแต่พอทำโพลทันเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มวนเข้ามาอยู่ในโพลแล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามกันมานะครับชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ใครกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราฝากเพจด้วยครับผม Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official นะครับจะมีคลิปแบบนี้ดูอีกแน่นอนครับผมและสุดท้ายนี้ฝากร้านกับร้าน TRAP Shop นะครับผมถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard สามารถติดต่อได้ที่เพจ TRAP Shop เลยวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราผมสวัสดีครับ